กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเมื่อสุขุสุคนเนาะบ่ว่าทางในหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวจ้ำม้ำอีกแล้วเนาะมื้อนี้บ่าวจ้ำม้ำก็อยู่ที่ดินป้าอุบลเนาะจะมายกสวยป้าอุบลเนาะโดยมายกเสาเอกเสาโทยกขึ้นหมดเลยเนาะโดยก็สิเฮ็ดนั่นเอ่อเฮ็ดนำลุงศูนย์เลยเนาะให้ลุงศูนย์แนะนำเนาะบ่าวจ้ำม้ำก็ยังบ่ทันเก่งหรือว่าบ่ทันเป็นปานใดเนาะก็ให้ลุงศูนย์เพิ่นแนะนำเนาะบ่เป็นหยังเนาะโดยเฮ็ดตามลุงศูนย์เพิ่นก็ได้เนาะถ้าลุงศูนย์เพิ่นมาแล้วก็ฮอดโมงฮอดยามแล้วก็ก็สิได้ยกขึ้นเนาะโดยมาเบิ่งบรรยากาศเช้าๆซะก่อนเนาะว่าเป็นจังไดโดย <laughs> ตาโนมาหยังมายกเสาเฮือนเนาะบรรยากาศกำลังเตรียมเครื่องเตรียมของเนาะสบายดีแม่ตู้
เออสบายด
โอ้มันจะแถวกันมาสบายดีเด้อ
ี
เออ
แม่เฒ่ากับสาวเกษาเนาะ
แล้วลวดก็บ่มีมื้อนี้ข้อยมาย่อเฮือนแล้วก็แล้วย่อเฮือน
โอ้ ขวัญใจ ขวัญใจบ่าวจ้ำม้ำเนาะ
ให้มันเลิกแดงมันจังมันเหนียว
สบายดีลุงน้อยไอ้กิหลอดป้าโตหากะเห็นน่ะลุงน้อยเนาะโดนแล้วบ่ได้ไปหา
เออ สบายดี โดย แม่นลุงน้อยก็
ว่าตะกี้ว่าสิไปอั่นส่งน้ำคนน้ำนำลุงน้อยเนาะ
โดยขอบใจหลายได้แล้ว
เอ อได้แล้วเนาะ
โดย
ไปทางใดเจ้าคือบ่เห็นเมื่อวานนี่
ก็ออกดินใหม่พุ่นแหล้วลุงน้อ้ยน่ะไปเฮ็ดหัวเฮ็ดห้าว
โอ ดีใจเด้อยินดีนำเด้อลุงน้อยเด้อได้ที่แล้วเนาะ
โดยไปทางน้ำ
โอ้โหได้น้ำอีกบ่
ทางน้ำแล้วแล้วอือแล้วแล้วแล้ว
อ่า
ดินทางอันชิมพุ่นเลย
โดยโดยอืมได้เลย
เออยังแต่ห้องน้ำ
พากันได้หมดเนาะอืม
โดย ยัง
ใจนำเด้อลุงน้อยเด้
เออ
ยินดีนำ
อ
ขอบใจขอบใจ
เด้อโอ้ดีใจแหละ
ลุงน้อยก็ดีใจเลย ดีใจจนไห้ลุงน้อยเนาะ
อืมแล้วก็น้ำตาซึมนำได
โดยขอบใจ
เห็นนั่นสาวโมกอดกันกับน้องฝนน่ะ
เออ
เออกับเห็นกับเจ้าโอ้ว่าดีใจแล้วว่ะลุงน้อยได้เลยโล่งแล้วว่ะ
โดย
โล่งเลยเฮาก็ดีใจนำหลายๆมื้อนี้ลุงน้อยก็
มื้อนี้เออ
บ่เคยได้ลุงน้อย
บ่เคยได้เนาะ
ยังจนน้ำ
เก่าเพิ่นบ่ทันนั่นแฮง
อืม
แน่นั่นแหละเขาเจ้าซื้อให้ก็ยังอยู่ใดเขาอันนั้นมีก็ยังอยู่
เออ <laughs>
สาธุให้แม่วิเพิ่นสุขภาพเข้มแข็งร่ำรวยเด้ออยู่ฝั่งไทยเนาะ
โดย โดย
เออซื้อได้ขายมานอืมไปบ่ให้ค้ามาบ่ให้ของคิดสิ่งใดก็ได้สิ่งนั้นเด้อแม่วิเด้อทุกๆคนผู้ใหญ่ใจดี
โดย
ฮะขอบใจ
มื้อนี้ก็ลุงเนาะ
มื้อนี้ก็ลุงน้อยค่ะมาได้มาย่อเสานำจะม่ำมื้อนี้
โดยโดยก็สิมาอันนี้แหละก็ถ้าลุงศูนย์เพิ่นมาแนะนำเนาะ
โดย
เฮาก็ยังบ่ทันเป็นปานใดดอกก็เฮ็ดตามลุงศูนย์เพิ่นกับอ้ายหลอดเพิ่น
เออนะ
อืม บรรยากาศเนาะ พากันเตรียมของยังไว้ อืมเอาไว้
เฮ้ยคนใส่ปลาไว้พุ่นคนใส่ปลานี่
<laughs>
โย่
มาเบิ่งบรรยากาศรอบๆก่อนเนาะก่อนสิยกเสารอถ่ายลงศูนย์แล้วก็ เบิ่งโมงเบิ่งเวลาเนาะ
เจ้าอ่อนคักเนาะ
อืมข้าวเจ้าไทยสบายดีชาวลาใหญ่ป้าตัวเห็ดงามเป็นพิเศษเนาะเมียว่าจะมามื้อนี้ <laughs> เบิ่งบรรยากาศเนาะ <laughs> เพิ่นไหวงามเนาะ ตอนนี้ก็บรรยากาศนี่เนาะกำลังคึกคืนเนาะ เนาะบรรยากาศ อันนี้ก็ เครื่องเส้นไหวเนาะอันนี้ก็เครื่องไหว ก็สิประมาณนี้เนาะ สองพ่อเมีย สาวทองกับอันนี้ สบายดีสบายดีพ่อเนาะ มาแล้ว
อันนี้หมู่บ้านโพนสิมตี้นี่ค่ะ
<laughs>
สบายดีเด้อ
สบายดีน้องล่ะ
สบายดี
สบายดี
สบายดีสบายดี
สบายดี
เดียวกันนี่เลย
<laughs>
โดย
คุณ
สบายดี
ป้าน้องคุณเพิ่นก็บ่ได้ไปโรงเรียนบ่มื้อนี้
บ่เอิ้นว่างลากมาพี่
เออ โอ้ก็สิหยุดเนาะหยุดแล้วก็สิมายกอันนี้ ยายแถวเนาะ สบายดีอันน่ะลูกกำ สบายดีเด้อ
สบายดีเด้อ
เออ <laughs> อันนี้ก็พ่อเพิ่นเนาะสบายดี
โดยโดยสบายดี
อันนี้เพิ่นก็เป็นช่างใหญ่เนาะ ท่านใดต้องการเฮ็ดเรือนก็ติดต่อเพิ่นได้
ต่อได้
ติดต่อได้เนาะเฮ็ดได้หมดทุกอย่าง เราจะมั่งก็สิเป็นลูกมือ
<laughs> สิวาง
<laughs> พูดเนาะพูด สบายดีแม่น้องโชค <laughs> พูดเนาะผู้สามีเพิ่น โอ้บรรยากาศมื้อนี้คือว่าโอเคได้มื้อนี้ เนาะ บ่ ปกติเดี๋ยวมันแดดแล้ว
มันสิแดดช่วยจังหน่อย
บ่อันนี้ก็ยังโอเคแหละคือว่า ครึมๆจังหน่อย ยกเช้านี่จักโมงไม่เท่า
เก้าโมง
เก้าโมงบ่ จะยกเสาอันซอยเป่าบนแล้วจะสิไปดินใหม่บ่
เออ
อ๋อไปเฮ็ดหยังลุงน้อย
ไปเฮ็ดหัวนะ
เฮ็ดหัวบ่
แม่นแหละ
เฮ็ดหัวนี่เจ้าก็ต้องจับระดับคักแน่ได้
โดย
บ่แม่นว่าสิวัดเอาจากพื้นลงไปสามสิบเซนนี่บ่ถูก เจ้าต้องตีไม้แล้วเจ้าเอาจุดใดจุดหนึ่งขีดไว้แล้วก็เอาอันนี่ สายระดับ จ้ำใส่แล้วก็ขีดแล้วมัด
อันนี้ลาและไปเฮ็ดซอยนะ
แล้วก็จึงเงินวัดจากเพียกหันลงไปเออ
สามสิบเปอร์เซ็นต์เออทางเลิกมันน่ะ
นี่เจ้า นี่เห็นบ่สายระดับ
อืม
เจ้าตั้งเสาขึ้นเนาะสมมุติว่าเจ้าตอกเสา นี่ ตอกเสาขึ้นปุ๊บนี่เจ้าสิเอาตัวใดเป็นระดับเอาซ้ำนี่ เจ้าก็ขีดแล้วก็เอาสายระดับ เอาน้ำให้มันสื่อกับตัวนี้แล้วก็ขีดฝั่งซ้าย แล้วก็เน่งเพียกแล้วก็วัดจากเพียกลงไปสามสิบเซน เวลาตั้งเสามันจึงเสมอกัน
แม่นแหละ
อืมเดี๋ยวสิไปเบิ่งนำ
โดย
บรรยากาศ คนหลายอยู่เนาะมื้อนี้ มายกเสาพอมันหนักเติบได้ลุงน้อยหั่นอยู่ <laughs> หนักเติบเลย มีแม่น้องสุกมี น้องทงยังบ่ทันมาเนาะกำลังอาบน้ำ ลุงซูมันก็มา เตรียมความพร้อมเนาะ เตรียมความพร้อมไว้ก่อน สบายดีลุงซูน
เจ้าสบายดี
เออคือว่าได้ยินข่าวว่าเจ็บกระเพาะบ่
โอ้เจ้าพอว่าสิลุกบ่ได้แล้วมื้อนี้นะ
ป้าเออก็จำเป็นเนาะ
จำเป็นแล้วมัน
เออก็บ่ยกบ่ได้ก็บ่ยกให้เขายกแล้วก็บอกแนะนำเด้อ
โดยโดย
เออ เจ้ากินข้าวแล้วบ่ บ่กินข้าวก่อนบ่เจ้า
กินบ่ได้แล้วสามมื้อเลย
เออ <laughs> กระเพาะขึ้นนะ อืม ซอบ่มีเนาะซอไปทางไหนวะ
ชอเฮาจักไปทางไหนเนาะ
ซอมีบ่ซอไผมีซอ เล็กสางเฮาก็ลืมเอามาให้
หมอเล็กสากมีอยู่เอามา
เออ ไม่มันเถื่อบ่ซ้ำกันนะนี่คันเฮาบ่ได้ไปเลือกเอา
ขายสี่สิบห้า
อวยไว้บ่หรือแนวใดพวมหลายคน
ห่วยแล้ว
เนาะ
มาพี่เรือนออกมาพี่เรือนออก
เลี้ยว
เนอะเนอะความมันได้บ่
เลี้ยวเลี้ยว
ระวังเด้อ มันบ่ได้นักปานใดนะ
มาในแม่สมบัติหน่อย
เข้ามาเข้ามาหลายคนมันจึงเบา
นะ
สำหรับคนลายโพด
หนักเลย
เออลุงน้อยนักนะ
เดี๋ยวปงวิทย์ก่อนวิทย์วิทย์วิทย์
นี่เอาเปลี่ยนไป
บ่หาใหม่มาห้องปงเนาะจับง่าย
บ่แล้วจับ
หมอบริจาคแต่เบื้องต้นเอาไปประกอบ
ต้นลุงน้อยเด้ลุงน้อยต้นน้อยเนาะ
ประกอบอีประกอบอี ปูนนี่ก็ไว้อยู่ลูก
หมอนี่บ่ยอก่อนนะ
เออ
เอาจงเอาพวกนี้เลื่อนพุ่นนี่ เลื่อนพุ่น
ออกใหม่
เออไปป้าพุ่นเลยไหมไปป้าพุ่นเวลาปงเช้าใส่จับง่ายเช้านะ
หมุนไว้หมดเลยนะหมุนไว้ให้มันเป็นโค้งเลย เวลา
ย่อขึ้นย่อขึ้น
ยก
ไปเอา
ไปทางไหนบัดนี้
เลื่อนไปประตูเดี๋ยวประตูบ่
บ่แม่นตัวนี้เสาเอกบ่
เออ
เสาเอกได้ตัวนี้
เสากลางแม่นบ่
เออเสากลางนี่นี่
เออผูกกลาง
ผูกกลางเสาเอกเสากลางเขาจะผูกอยู่นี่ดิ
เออนี่
ผูกเสา
อ๋อคันชีอวยเอาเนี่ยนี่อวยไปทีเลย
บ่เลื่อนไปหนักไปหยัง
มาแล้วแหละ
เลื่อนมาพีวิทย์บ่เลื่อนมาพี่น่ะเลื่อนมาตัวนี้วิทย์บ่
เอ้าไปกลางไปขอบ
นี่เล็กกลางตัวนี้เลย
ที่เอาตัวขอบนี่ขึ้นก่อนเข้าใจบ่แหละมันมันขมังหัวพุ่น
ยกตัวนี้มาพี่ขึ้นแล้วเดี๋ยวขอบตัวนี้ไป
เอาตัวนั้นขึ้นยกขึ้นแล้วจังเอาเสาเอกขึ้น
จะได้เสาเองค่ะ
ตัวนี้แหละ
ยก
ลูกกลางนี่
มาเรือแล้ว
เจ้าก็เอาตัวนี้กวบมาพี่เออเอาตัวนี้ค่ะ
เอาเสาเอกนี่นี่ลูกชุนนี่เอาตัวนี้อวยไปใส่ตัวกลางเลย
เอาแล้วบัดเอาตัวนี้ขึ้นมาอันมัน
มันนี่สิไปขอบ
ลูก
อ๋อ
ตัวนี้สิไปขอบคุณ
เออ
เออขอบตัวนี้ขอบนี่
โตขอบ
ก็ได้ขอบก็ได้
ขอบ
ซับวางนี้
เออ
ซับวางก็ได้จะเอาตัว
บ้าบ้าแคน
ได้เอา
ตั้งพูดกามง่าย
มันยากยังจะถอยตัวนี้มานี่
ตั้งเลยตัวลุมเนี่ยตั้งขึ้นตีไม่ได้เลยยกเข้ามาเลย
เจ้าขึ้นไปพูดที่ไหนอีก
อ๋อตัวนี้นี่คืออวยได้เลย
มานี่ก็ได้หักแต่ว่ามันมันตัวนั้นที่มันสิถอยออกได้
บัดตัวนี้เจ้าเชี่ยวเนี่ยเจ้าตัวนี้ไป
นี่ถอยมาทางนี้เท้าตัวนี้ค่ะถอยไปดิ
อ๋อโต๊ะเสาเอกนี่ขึ้นก่อน
โมเมนต์เข้าใจความหมายอ่ะเอาตัวนี้ถอยออกแล้วเอาตัวนี้ไปพ่นเอาตัวนี้นี่เอานี่
เออเอาตัวนี้ค่ะถอยไปนะพุ่น
เออ
มันสิบ่ปีนค้างออกนอกบ่อยคันบ่เอาเสานี่เฮ็ด
มันบ่ถึกแล้วบ่เข้าใจอ่ะให้อันให้สร้าง
ปาก
แล้วแต่แล้วแต่
ลูกชุนอ่ะว่าว่าว่าเบิ่ง
แล้วแต่แล้วแต่
เจ้าเสาแบบใดออกนอกออกนอกเออไปสร้างเว้า
ข่อยว่าเอาอันเอาเสานี่ขึ้นก่อนแล้วก็บัดนี้เฮาก็ย่อวีนี่ขึ้น
อวยเลยอวยไป
ค้างดก
มันจะเอาขึ้นก่อนก็เอาเรือนเข้ามา
เออ
มาตรงกลาง
อืมเอาเลื่อนเข้ามา
มันเอาเขาโต๊ะขอบนี่ด้วยมันได้ย่อตั้งเลยย่อมา
เออย่อ
เดี๋ยวเอาตัวนานเด้เดี๋ยวไปผู
อ่าย่อมาได้ก่อนก็ได้
เข้ากันเด้เอาค้างปิ่นเข้าใน
เอาตกลงกันเลยละเอาเมื่อกัน
หามหามหามตัวนี้ก่อนหามตัวนี้เข้ามาพี่ก่อน
บ่แล้วตัวนั้นมันอยู่ภายเหนือผมบ่หามแล้วท่านก็บอกเรือนออก
ซับวางก็ได้
อืม
ซับวางก็ได้
ซับวางก็ตั้งตอกไม่จ่ายลูก
ซับวางนี่แล้วเขาก็ย่อย่อทับกลางนี่ขึ้นแล้วเขาจะดึงตัวนี้ขึ้นมาแล้วเขาจะย่อตัวนี้ใส่ซับวางเอาย่อมาซับวางเอา
ให้ช่างคุณบอกก็ได้นะ
ใส่เรือนเข้ามานี่
ช่างคุณบอกนะ
เรือนเข้ามานี่มันใส่ตีนมาแล้วตัวนี้กันจะเอาตัวนี้ขึ้นก่อนนะ
ไปหมดแล้วได้นี่
มามาเอามาหลายๆคนอย่าเผาเอาโยกกลางลุงหน่อยมาพี่ส่วนชุดพี่เออมันจึงนะ
อวยเลย โอ้ยแล้วเอามา
แล้วเข้าเลยเนาะเอาเลยแหละ
นี่เอาใส่ตีนมันนี่หรอกนี่วิทย์ก่อนวิทย์วิทย์ก่อน
วิทย์บ่วิทย์แต่ลุงบ่วิทย์ได้
ถอยถอย
ไปอีกไปอีก
อ่ะยอกกันมันเฮ้ยขับเล็กเลือดตัวนั้นออก
เออเลือดนั้นออกอยู่
ลงก่อนลงก่อน
ลงก่อนก็ได้อ่ะลงลงขับเลยบ่
ถอยมานี่คืน
แหละซับบางนี่ซับบางแบบนี้ซับก็ได้อยู่ดอกตัวนี้ไม่พูนบ่
เออตัวนี้มา
ไปพูดนึงแล้วกันไปปีนั้นมันนิดนึงนะมันตก
ตัวนี้โลกไป
ไปใส่
ไอ้ที่จ่าย
ผิดบ่ผิดกันบ่
เอาของข่อยเห็ดตัวนั้นอยู่อันอยู่ที่
ปินบ่
ฮะ
แท็กซี่บ่
อ๋อบ่ได้ปินแล้ว
เอานี่ลงมันมีตังค์จะเป็นยังนี่นะอันนี้นะ
อะไร
ลงมันมีตังค์มันจะเป็นยัง
ย่อขึ้นเลยแล้วกับเตาเอก
มามาคนตัวเดียวนี่
มันก็ย่อขึ้นเลยแล้ว
คนออกคนออก
มาคนตัวเดียวนี่เบาไร
เอา
เอามาพี่ลูกบางทีอยู่
ของตั้งอันนั้น
บางทีอยู่คอเอาไปเลยโลด
ไปเลยรถพูดตั้งใส่หัวผมก็ได้
เออเจ้า
ถอยก่อนเด้อถอยก่อน
เออถอยแล้วย่อไปเลย
เบิ่งไปเด้อดิ
ตั้งใส่เลยนี่แหละอย่าไปเทียงสั่งสั่งก่อนได้ยกโลก
อ๋อออกความออก
เออเอา
ออกความคิดเห็นหน่อยนึง
ของหวานเนาะ
เออบอกมันไปตั้งเขาเอกอย่างนี้ใคร
งงเยอะไปหมดว่าคือว่าคือว่างงนี่เดียวกันครับงงเดียวกันคือว่าค้างเขาในเอาไว้
ทางเขาในจะแอบในใด
เราสิโซ่เสาเราโซ่เหลี่ยมเหรอโซ่เหลี่ยมนอก
อันนี้นอกนอกจะแอบ
มามาไม่เป็นสองอันก็ได้สี่อันเอาหัวท้าย
มื้อนี้กับพี่น้องมา มาดหมู่บ้านหนึ่งเนาะต้มต้ม
สบายดีสบายดีก่อน
ยังถามหมอสูตรมาเนาะสิได้ย่อเสาเอกเสาโท
มองไหนมองปุ๊บมองกลางมองปลายอย่าลืมพูดถึงทุนลงเลยเด้อ
แล้วบ่หักโทรศัพท์ที่ว่าเรามา
เราบ่ได้ถือโทรศัพท์ตั้งโต๊ะเนาะละป้าว่าอยู่เพื่อนเรา
อันมาแล้วลุงวงโอ้ยมา
จะมีแห้งเอา
ดีน้องดวงยังบ่ทันได้สบายดีเนาะเออตอนนี้ก็ถ่าข่าวบนหรือว่าถ่าอ่า
กำลังเตรียมเครื่องสิไหว
ตัวนี้
โดยลูก
ลูกกินตัวนี้ สบายดี
ขวา
โดยกราบสบายดีอีกรอบเนาะพ่อแม่พี่น้องโดย บัดนี้เฮากะสิพากันไหวแล้วเนาะบัดนี้เนาะเพราะว่าฮอดโมงฮอดยามเลยเนาะพี่น้อง
พ่อน้ำแป๊บซี่ได้น้ำแป๊บซี่บ่
ว่ายังสิบอกเลยเนาะโดยเพื่อ
ดีใจแม่ก็ดีใจคือกัน
โดย
ได้เฮือนใหม่
โดย
เพราะว่าเฮาบ่เคยได้ลูก
โดยเนาะโดยบัดนี้เฮาก็
ถามความรู้สึกป้าบนก่อนเนาะหน่อยหนึ่งคอยไหวเนาะ ถามความรู้สึกป้าบนกับน้องดวงเป็นจังไดมื้อนี้
ดีใจหลายเนาะสิให้แล้วตอนนี้
โดย
โดยบัดนี้เฮาก็สิไหว้กันเลยเนาะถามหลายนี่ให้ได้นี่น่ะ
อ่าโอเคนะ
โดยเนาะเดี๋ยวสะดวกสิจุดธูปให้แม่เพิ่นไหว้
กูมาปั๊บเอาไป
เดี๋ยวจุดธูปให้แม่ไหว้กันเนาะ จุดให้ได้จับมาตั้งเดี๋ยวจะไหว้
พ่อไปเอาแม่ก่อน
จุดธูปนอนแล้วไหว้ตั้งนะโมสามจบ ทางไปใส่กล่องมาเปลี่ยนเปลี่ยนมา
ถูกถ่าย
โน่นมาพี่ โน่มาพี่ลูก
ถูกดูถ่าย
โดยวันนี้เนาะกาสิให้แม่บนไหว้เนาะแล้วก็ตั้งนะโมสามจบเนาะ โดย
นะโมตัสสะภะคะวะโต
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
รับเด้อ
นะโม
อย่าปากเด้อพ่ออย่าปากเด้อ
สัมมาสัมพุทธัสสะ
อธิษฐานบัดนี้
กีทาน
เด้อมื้อนี้เป็นมื้อสันวันดี
มือจบมืองาม
พ่อทุน
งามแล้วเดือนสี่
มานั่งพี่
หนึ่งวันจันทร์เป็นวันของแม่
บุญบุญบุญ
ซอยเนาะที่เพิ่นเฮ็ดเฮือนเฮ็ดชานให้ก็ขอให้มีแฮงเด้อ ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทร
บุญบุญ
ลูกอยู่ทางพี่ก็ขอให้มีความสุขความ
หนูจำหายเด้อ
แม่ก็อยู่ทาง
ดุมเด้อ
ให้มีความสุขความเจริญ
ไป เด้อ
ให้หุงให้เฮือง
หนูเป็นตัว
คิดอันใดก็ขอให้ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาเด้อแม่เด้อ
ของหนูต่างมีใด ของหนูมีใด
โดย วันนี้ถาดผลไม้เนาะพี่น้องเนาะถาดผลไม้ก็จุดธูปเชิญสิบหกสั้นผ้าเนาะมาอวยไส้อวยพรให้แม่อุบลเนาะในการยกบ้านหลังนี้เนาะพี่น้องเนาะอธิ อธิษฐานแต่สิ่งดีๆเนาะโดยแล้วก็ในการยกบ้านหลังนี้ อธิษฐานแต่สิ่งดีๆด้วยเนาะแล้วก็สิจุดธูป จุดเทียนจุดเทียนก่อนเนาะพี่น้องสะดวกก็ตื่นเต้นหลายก็ ทำหยังก็บ่ค่อยถูกเนาะก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะ
จูหุ่น
เนาะ
ไปนี่เฮาก็สิจุดธูปใหญ่เนาะให้แม่อุบลเนาะ จุดทีละดอก เจ้าก็เบิ่ง